เรื่องของราคาค่าบัตรผ่านประตูแล้วครับมีการกำหนดไว้หรือยังครับว่าจะประมาณเท่าไหร่แล้วมันจะเท่ากันทุกจังหวัดไหมครับ
พอเท่ากันครับจากที่ดูเนี่ยราคาก็ที่ดูเราก็เทียบกับทางฟิลิปปินส์นะครับของเราก็ถูกกว่าฟิลิปปินส์เยอะฟิลิปปินส์ก็ผู้ชาย
อือฮึ อืมอือฮึอือฮึ
นะครับเราก็ถูกกว่า
ครับ
แต่จะจัดวอลเลย์บอลโลกมาเนี่ยนะครับของเราเนี่ยถูกที่สุดแล้วเพราะเราต้องการอยากให้คน แฟนกีฬาวอลเลย์บอลได้มีโอกาสเข้าไปชมให้มากที่สุดนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับรอบแรกเนี่ยเรา
ครับ
ขายให้ชม2คู่เลย
อืม
นะครับไม่ใช่แมตช์ต่อแมตช์นะครับ
อืมอือฮึ ครับครับ
รอบแรกแต่ละจังหวัดวันละ2คู่
วันละ 2
อือฮึ
นะครับ
คู่แต่จะ
วันละ2คู่
อือฮึ
ราคาต่ำสุดจะ300 300 500 600หรือไงเนี่ยนะ
ไม่แพงอะฮะครับผม
ไม่แพงครับไม่แพงครับไม่แพงครับ
ไม่แพงเลย
อะฮะ
แหมเทียบกับคอนเสิร์ตนี่ต่างกันเยอะนะ
คนละเรื่องเลย
<chuckles> ใช่ๆๆใช่ครับพี่คอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้ราคานี้ไม่ได้เลย
ต่างกันเยอะเลยนะต่างกันเยอะเลยนะครับ
<chuckles> ครับ อะฮะ ครับผม
แต่ว่ารอบ16ทีม
ครับ
รอบ8ทีม
อือฮึ
รอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราขายเป็นคู่
อืมขายเป็นคู่อะฮะๆ
อ๋อ
ขายเป็นคู่ครับครับเพราะรอบนี้เหลือแต่ทีมเรียกว่าทีมแนวหน้าแล้ว
ครับ
นะครับ
อืมอือฮึอือฮึ
ทีมแนวหน้าทางนั้นนะครับ
ครับ
ก็เลยเราก็เลยขายเป็นคู่ครับ
อือฮึ
ราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกหน่อยครับไม่มากครับไม่มากครับ
อืมอือฮึ
ครับ
อืม
ครับครับ
รอบชิงกับรอบรองนี่จะราคาเท่ากันนะครับ
เรื่องของ ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังคิดแล้วก็เป็นห่วงอยู่
อือฮึ
คือเรื่องของจำนวนบัตรที่จะเข้าชมนี่เลยครับ
อือฮึ
นั่นแหละ
มันจะทำยังไงกันดีฮะอย่างที่ Indoor Stadium เนี่ยนะครับความจุประมาณเท่าไหร่จำหน่ายบัตรกี่ใบขณะที่ที่อื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเพียงพอต่อความต้องการนะ
อือฮึ ใช่ๆ
ก็ที่เชียงใหม่ก็ประมาณ 4,000 ที่
ครับ
4,000
ภูเก็ตก็ประมาณ 4,000 เหมือนกันนะครับ
อืมอือฮึ
อืม
แล้วก็แต่ว่าที่โคราชจะมากหน่อยก็ 5,000 เศษที่กรุงเทพก็ประมาณ
อือฮึ ครับ
6,000 เศษ
6,000โอ้โฮแย่งกันน่าดูเลยนะคราวนี้นะ
อืมอือฮึ ครับ
ก็เห็นใจครับแฟ
แต่ <chuckles>
นกีฬาวอลเลย์บอลเรานะครับก็อยากจะไปเชียร์ในสนามกันก็ต้องรีบหน่อยนะครับ
เปิดขายปุ๊บต้องรีบจองกันเลย
ใช่ครับต้องรีบจองครับ
ครับอะฮะแล้วถ้าเกิดแบบเต็มเต็มเอียดแล้วเนี่ยจะมีการแบบรองรับด้วยการมีจอยักษ์หน้าสนามหรือณจุดไหนอะไรไหมครับเตรียมไว้ไหมครับ
ครับผม มีอยู่แล้วครับ เราเตรียมไว้อยู่แล้วครับเตรียมไว้อยู่แล้วครับเหมือนกับ
อือฮึอือ
VNL รอบชิงปีที่แล้ว
ทุกๆครั้งอะฮะ
เราก็จะมีแล้วก็มีการถ่ายทอดสดอยู่ครับแล้วก็ทั้งออนไลน์ทั้งฟรี
ๆครับ
อ๋ออืมอ๋อ
ทีวีครับ
อืม
ก็อยู่ตรงแถวๆหน้าสนามเนี่ยนะใน
อือฮึ
ครับ
ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยถูกไหมครับ
เอา
ครับ
ถูกต้องครับ